ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูภาพเหตุการณ์รถกระบะขนแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาซึ่งขับย้อนสอนจะไปเลี้ยวยูเทิร์นแต่ว่าไปชนกับรถเก๋งของชาวบ้านที่ขับสวนมาพอดีเหตุเกิดบริเวณปากทางเข้าบ้าน800ไร่หมู่2ตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเมื่อเกือบเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ครับทำให้แรงงานเถื่อนชาวเมียนมาบาดเจ็บ7คนและก็ชาวบ้านที่มากับรถเก๋งเจ็บอีก2คนครับส่วนคนขับรถกระบะขนแรงงานเถื่อนหลบหนีไปได้ตำรวจกำลังตามตัวอยู่ครับไปดูภาพเหตุการณ์ทั้งหมดตอนเกิดเหตุกันครับ
กะฟ้าทำไมไม่กลับบ้านอ่ะทำไรอ่ะ เฮ้ย ออกได้ไหมออกได้ไหม
หมดแล้วใช่ไหม มาสองคนใช่ไหม หมดเลยใช่ไหมครับ
มีไหมบ้าง
มาสองคนใช่ไหม เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนได้
มา ได้ไหมได้ไหม
มันอะไร มีไหม จับมือ
เอ้ย หมดแล้ว
หมดแล้วโอเค เดี๋ยวล่างรถนี่ไม่รู้ก็มีคนนะ เรื่องว่าไม่รู้
ไม่แน่ใจมีคนหลัง แล้วเด็กมาได้แล้วพี่เดี๋ยว
น้องนุ่ง
เด็กมาเด็กอีกคนนึง ไม่เด็กใช่ไหม
พี่เป็นไรมั่งอะครับ เจ็บเหรอ ฮะ จกหน้าว่าจก
เจ็บไหมอ่ะ รถไทยเหรอคะรถคนไทย
รถคนไทยรถคนไทย
นี่เธอลูกลายก็แค่นั้น
เห็นนะ
ฮะ
เห็นนะ
ใครเห็นเหรอ ใครไม่เห็น
ไม่รู้
พี่พ่อนมาแล้วไหมพี่อัน สวัสดีไหมสวัสดีค่ะ ต้นมาเล่เหรอพี่อัน ไม่มันชนมันหย่อนซ้อนเหรอใช่ไหมมันหย่อนซ้อน
หย่อนร้อนนะโจ ไม่ใช่ ลำยาวมันกับจุดเขา ครับเอง
อ๋อ
มีรถไฟมา
เอาไอ้คนนี้ไว้ก็เรา
พูดไทยได้ไหมเล่นไทยได้บ้างไหม
มันเล่นได้แต่ตอนนี้มันเล่นไม่ได้เลย
เล่นไม่ได้เลยเหรอ
มันไม่เข้าใจกันเลยน้อง
พูดไทยได้ไหม ฮะ พูดไทยได้ไหม เล่นไทยได้ไหม ฮะ เล่นไม่ได้
ฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่อง
ไปดัง
ยกไปได้ ยกไปก็จริงอันนี้พี่ว่าไม่ได้เลย
อ๋อ
โน่นเราเป็นลูกกระบาล
ใครนะอ๋อพี่โออ๋อ ในหลอด
แต่ว่าทำชาวบ้านเดือดร้อนอีกแล้ว
แล้วนะครับรถเก๋งไม่
ท่อ
เก๋งชาวบ้านแตกแล้ว
แต่ว่าประปาเนี่ย ก็ให้
มีรถมาแล้วเมื่อกี้
มีรถนะเดี๋ยว
<laughs>
สภาพอย่างนี้
พยาบาลผู้ใหญ่กี่คนตายเดี๋ยว
ไม่โหลไปไหนเลยอ่ะ
ไม่ตายเลยแล้วคนต้องเล่นเลยพนันเนาะมันเที่ยวเบี้ยมันจะได้
มัน ตั้มอยู่ผู้กองตั้มงานปกติ
โดนไปไว้นะ นี่ปีก้าว่าเตะนี่เนี่ย ถ้าโลปีก้าตะเกียไอ้รักเตะว่าจอกเลย
เรื่อยๆเลยนะ
ไม่เลยแหละ
ก็จะยกไปที่บอลที่นี่ มา
ต้องเอาป้าย ข้ามทำไม
กูจะนับสนุนเอง
นั่น
ยังไม่เจอคนนึงได้ตรง
ไปบ้านเดี๋ยวไปเลย
อ่ะ ขึ้นไป